ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อภารดาบุญสม ชื่อเล่นชื่อจัสมิน และเนื่องจากตอนนี้เนี่ยโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนกำลังมี plan ว่าจะเปิดการศึกษาให้นักเรียนได้ไปโรงเรียน เพื่อน ๆ หลาย ๆ คนของหนูรวมถึงตัวหนูเองเนี่ย ตอนแรกก็ได้มีความกังวลใจว่าการฉีดวัคซีน mRNA หรือไฟเซอร์นั้นจะเป็นอะไรไหม เพราะว่ามีข่าวออกมานะคะ ว่าวัคซีน mRNA มีผลข้างเคียง คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบค่ะ ทีนี้วันนี้หนูก็ได้อยู่กับคุณพ่อของหนูที่เป็น
จ้ะ
นายแพทย์ศูนย์หัวใจที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม International ค่ะ รบกวนคุณพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อวัฒนาบุญสมนะครับเป็นหมอหัวใจที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมวันนี้ลูกถามอะไรลูก
ค่ะ ก็วัคซีน mRNA เนี่ยจริงๆแล้วดีไหมคะ
ก็จริงๆวัคซีนในปัจจุบันที่ฉีดโควิดทุกตัวก็มีผลการศึกษาแล้วว่าได้ประโยชน์ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนะแล้วก็เพราะนั้นก็ดี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เป็นวัคซีนที่ผลการศึกษาได้ได้ผลดีครับ
อืมโอเคค่ะ แล้วที่เขากังวลกันเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีน mRNA เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นจากวัคซีนจริงๆไหมคะ หรือว่ายังไง มีโอกาสเกิดขึ้นสูงไหมคะ
อ๋อก็จริงๆเขามีการตรวจหลังจากการฉีดวัคซีนไปก็พบว่ามีบางคนเหมือนกันที่เกิดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่ว่าผลข้างเคียงอันนี้เจอได้น้อยมากนะลูก
อืม
ปกติเนี่ยที่เจอกันจะเจอในคนอายุน้อย นะโดยเฉพาะในวัยรุ่นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยอัตราที่จะเจอเนี่ยก็ประมาณหนึ่งถึงสิบคนในแสนคนที่ฉีดแล้วก็แต่ว่าในผู้ใหญ่เจอน้อยมากครับ
ค่ะ ทีนี้คุณพ่อลองเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยมันคืออะไรคะ
อ๋อจริงๆหัวใจเราก็เป็นอวัยวะอย่างหนึ่งนะในหัวใจเนี่ยประกอบได้หลายส่วนเช่นลิ้นหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจที่บีบตัวทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็มีเยื่อหุ้มหัวใจ การอักเสบก็คือมีการอักเสบในหัวใจซึ่งส่วนที่อักเสบมากๆก็จะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจลูก
ทีนี้ถ้าเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมีอาการอะไรที่เราสามารถสังเกตได้ไหมคะว่าเราเสี่ยงต่อการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเปล่า
ครับมีอยู่สามอาการหลักๆก็คืออันแรกคือเจ็บแน่นหน้าอกผิดปกติอันที่สองอาการเหนื่อยหอบอันที่สามเนี่ยอาจจะทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะอาการที่จะเป็นก็คือมีเรื่องของหัวใจเต้นเร็วหรือว่าเต้นแรงผิดปกติครับ
ถ้าหลังจากฉีดวัคซีน mRNA ไปแล้วเนี่ยค่ะมีผลข้างเคียงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันส่งผลอันตรายถึงชีวิตไหมคะและเรามีวิธีการรักษาให้หายได้ไหมคะ
อืมอันแรกก็คือโรคพวกนี้เจอได้น้อยมากนะเพราะนั้นแต่เวลาเจอเนี่ยส่วนมากเราจะเจอในการฉีดยาหรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเข็มที่สองโดยเฉพาะในช่วง สามถึงห้า วันแรกเพราะนั้นในช่วงนี้หลังการฉีดต้องดูสังเกตอาการนิดนึง นะว่ามีอาการอย่างที่บอกเมื่อกี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเนี่ยส่วนใหญ่หายหายได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นควรจะนอนโรงพยาบาล เพราะว่าหมอจะต้องให้พักแล้วก็อาจจะให้ยาบรรเทาอาการส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มี ปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเยื่อหัวใจอักเสบ จะหายได้ด้วยการพักแล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นเยอะกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องการการรักษาอาจจะให้ยาแก้อักเสบซึ่งคุณหมอจะจัดให้อันตรายเป็นไปได้แต่ว่าโดยทั่วไปที่ฉีดกันมาเยอะแยะเนี่ยไม่ค่อยมีรายงานเรื่องการอันตรายมากๆนะครับ หายได้ครับ
ค่ะ ทีนี้ลองสรุปให้ฟังได้ไหมคะว่าหลังฉีดวัคซีน mRNA เนี่ยมีผลข้างเคียงที่เราต้องกังวลไหมแล้วเราควรไปฉีดวัคซีนไหมคะ
ก็จริงๆผลข้างเคียงจากวัคซีน mRNA จริงๆที่เจอบ่อยที่สุดนะปวดแล้วก็มีไข้ ซึ่งมักจะเจอในวันสองวันแรกกินยาลดไข้ก็หายนะอันนี้อันนี้ที่เจอบ่อยจริงๆแต่ผลข้างเคียงที่เจอเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหัวใจนี่เจอน้อยมากนะแล้วก็ ถ้ารักษาทันหรือไปหาคุณหมอเนี่ยก็ส่วนมากก็รักษาได้หมดแหละนะแต่ว่าเรื่องของวัคซีนควรฉีดไหมอันนี้ให้รู้ตัวเลขไว้นิดนึงนะ คือโรคโควิดเนี่ยมีอันตรายกับชีวิตอันนี้ลูกทราบอยู่เนาะ
ค่ะ
เรื่องแต่วัคซีนเนี่ยก็พบแล้วว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ลดโอกาสที่จะทำให้มีการติดเชื้อลงได้ห้าเท่าเทียบกับคนที่ไม่ฉีด แต่ว่าถามว่าอีกส่วนหนึ่งถึงฉีดวัคซีนก็ติดเชื้อได้ นะแต่เพราะนั้นการดูแลป้องกันตัวเองเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยการดูแล social distancing หรือว่าการดูแลรักษาความสะอาดมือจำเป็นตลอดคนที่ติดพบว่าที่ฉีดวัคซีนแล้วติดเนี่ย ก็ยังมีอาการโรคน้อยมากอาการรุนแรงน้อยกว่าคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยสิบเท่า แล้วก็โอกาสตายในคนที่ฉีดวัคซีนจากโควิดเนี่ยก็น้อยกว่าคนที่ไม่ฉีดเนี่ยสิบเท่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ควรจะฉีดนะ ครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็ได้ทราบถึงวัคซีน mRNA แล้วนะคะว่าเป็นยังไงและมีผลข้างเคียงเป็นยังไงบ้าง คุณพ่อมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
คือนอกจากการดูแลฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อลดความเสี่ยงที่จะตายจากโรคโควิดแล้วอันนึงที่สำคัญนะคือลดการแพร่กระจายของโรคเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะช่วยให้สังคมไทยอ่ะลดการติดเชื้อแล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ต้องพ่อกับลูกมาใส่หน้ากากคุยกันอย่างนี้ นะครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้จากนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจไปแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าจากที่คุณหมอพูดเนี่ยเราก็มีประโยชน์ของวัคซีนมากกว่าโทษของวัคซีน จึงขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันออกไปฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติกันไวๆ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ <laughs>